เดี๋ยวตัดสองกล้องกันว่าผมไม่มีตังค์แต่ว่าขอบคุณพี่40ที่เลี้ยงต้องให้เครดิตพี่เปา พี่เอสพี่ไก่พี่ท็อปพี่ปิ๊กต้องขอบคุณ
ปสี่
พี่40ว่านี่คือเป็นความรักระหว่างพี่และน้องที่พี่ทุกคนเลี้ยงผมต้องขอบคุณพี่ทุกคนจริงครับ
ไม่มีพี่ตูนพี่ปิ๊กพี่ท็อปพี่ไก่พี่เปา
และต้อง วันนี้คือพี่ๆเขามาเลี้ยงน้องจอร์จเพราะว่า น้องจอร์จเพิ่งกลับไปเช็ค
พี่เอส ไอจอร์ดไอฟุ๊กแล้วกู
เอาเป็นว่าถ้าวันนี้น้องจอร์จต้องออกตังค์สักบาทต้องโทษพี่40มาว่าทุเรศ
อะไรนะ ไอตูนยังอยู่ไอตูนยังอยู่ไอตูนยังอยู่
ให้น้อง 42ต้องออก
ยังไม่มีใครกลับเลยคนที่มาไม่มีใครกลับ
นะครับ อ้าวอย่าด่าคุยกันครับ ขอร้องอย่าด่าคุย ด่าโง่ได้อย่าด่าคุย ไม่ถูกต้องเหงา
เหงา ก็เข้าใจ
ก็เข้าใจ แต่ไม่อาจอยู่ในอ้อมแขนคน
แต่ไม่ ฮัลโหล
ที่ไม่ใช่แฟนทำจากตัดกล้องนี้ด้วยไม่ได้
จะมาไหมเนี่ย ฮัลโหล
อ้าวผมเผื่อคนตัดไง เดี๋ยวมองกล้องนู้นอย่างเดียวเผื่อกล้องนี้ด้วย
ภาระในเขตอ้อม
มึงเยอะกว่ากูเนี่ยมึงเยอะกว่ากูล่ะ มึงเริ่มเยอะกว่ากูละ
เขาแบ่งกันเองอีกกลัวแย่งซีนอีก
มันเริ่มเยอะกว่าผมแล้วล่ะ
ไอ้กลัวโดนแย่งซีนอีก
ได้ทำเพลงนั่งร้านมาหลับไอ้เหี้ย ใครลงมาวะ ไอ้นาย ไม่รู้มันไม่รู้มันจะมาหรอ
ไม่เล่นมุกเลยพี่แต่ไม่มีตังค์จริง ขอบคุณพี่เปามากๆครับ ขอบคุณพี่ท็อปอย่าง เฮ้ยเดี๋ยวต้องให้เครดิตให้เดี๋ยวต้องไม่ใช่ต้องโพสให้แบบเครดิตด้วย
แล้วก็พูดออกไปเลยเพราะมันจะเข้าคลิปอยู่แล้ว
ออกกล้องออกกล้องเลยว่า
อ่า
ขอบคุณ พี่ปิ๊ก40นะครับเป็นคนถ่ายขอบคุณพี่ท็อป40อยู่หลังกล้องนะครับขอบคุณพี่ไก่40ด้วยนะครับ เป็นหาแล้วก็แล้วแต่แล้วกันนะครับเดี๋ยวไปญี่ปุ่นไปตีหม้อต่อด้วยนะฮะ
คือไปตีมาแล้วไปตีมาแล้ว
เขา ตีมาแล้วด้วยนะครับข้างๆบอกตีมาแล้วด้วยคนนี้นะครับตีมาแล้วด้วย นะครับตีมาแล้วด้วยเหมือนกันแล้วก็พี่เปานะครับตีมาเยอะเหมือนกันนะครับตีมาเยอะมาก
ตีเมือง
อ๋อตีผมเองตีผมเองไม่ได้ตีหม้อครับตีผมเองตีผมเองครับ
ไม่ได้
เป็นอาจารย์ทั้งหมดของผมนะครับที่อ้าวเหงา ก็เข้าใจนี่อวยพี่ก็อยู่เนี่ยมึงจะมานะครับอันนี้ก็คือเป็น ใกล้ๆหน่อยดิ
ทำแท้
ก็เยอะไป
ยังไม่ได้
ก็คืออยากบอกทุกคนว่าพี่น้องมีอยู่แค่นี้นะครับก็เป็นรุ่นพี่คณะ
ห้ามเดินก้าวล้ำเส้น
แฟนภาระในเอ็นออฟแคนไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ นะครับก็พี่น้องก็มีอยู่แค่นี้นะครับ พี่เอสก็เช็คบิลกลับบ้านไปแล้วนะครับใจหมาไป
พี่ไก่แก้วหมดแก้วหมด
นะครับ ส่วนคนนี้พี่ไก่นะครับนะฮะเวลาอยู่ 40 แต่ว่าเข้าบอร์ดก็จะโผล่มา 41 นะครับ
ภาคบอลภาคบอลภาคบอล
ภาคบอลนะครับ ก็ไม่มีอะไรก็
วันนี้เปิ้ลรับรู้จากไกล
ครับ
แต่พูดจริงกูว่ามึงอะไร
เฮ้ยไม่ใช่
ตัวนี้
อะไรเลยอ่ะ
แอบชักว่าวคือคิดถึงเพื่อนชักว่าว
สองที
ใคร
ไม่ตอบ
แม่งเอาแล้วเกือบแล้วแม่งเกือบได้คลิปเด็ดแล้วไอ้เหี้ยเกือบแล้วแม่งเอ่ยชื่อมากูคลิปเนี้ยแม่ง
ไม่ตอบเพราะว่ามันถ่ายคลิปอยู่
ขอให้มึงโดนในรองต่อย
อ้าวบ้านเป็นไงลองก็รู้เป็นใครดิ
ฮะคงไม่ได้ถึงไม่ได้หมายถึงว่า
หมายถึงว่าใคร
พูดดังๆดิ
ใคร
ยุ้ยเนี่ยนะ
ยุ้ย
กูไม่ได้พูดสักคำเลยนะ
ยุ้ย
เดี๋ยวแม่งโดนคลิปเกาะช้างในเกาะลันตากูเอ้ยไม่ใช่ภาพ
พี่ไก่เล่าหมดแล้ว
ตอนนั้นที่เว็บบอร์ดเก่า แม่งสมัยยังสวีทกันอยู่
เดี๋ยวนะกล้องมึงถ่ายได้กี่นาทีวะเว้ยมึงถ่ายมานานมากเลยเหี้ย
ได้เยอะ
ถ่ายติดอยู่ปะวะ
12 นาที
12 นาที
แม่งเอารูปไปเที่ยวเกาะกันมาโพสต์มุมเหงาๆสองคน เดี๋ยว
ใครสองสามสองคนใคร
คนนั้นกับคนนั้นน่ะ คนหนึ่งเป็นผู้กำกับ คนหนึ่งอยู่ช่างสิบหมู่
ไอ้พุ่งกับชื่ออะไร
อย่าเอ่ยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวกฎหมายเขาจะจับได้
แต่ไม่ได้ชื่อรอง
ไม่ใช่ชื่อรองไม่ได้ชื่อรองไม่ได้ชื่อรอง
ไอ้รองกูไม่ได้พูดว่าชื่อมึงนะ
ไม่ได้ชื่อรองไม่ได้ชื่อรอง
ไม่ชื่อยุ้ยใช่ไหม
แล้วก็ไม่ได้ชื่อยุ้ยด้วยไม่ได้ชื่อยุ้ยด้วย
โอ้ไอ้เหี้ยจังทั้งนั้นเลยครับ
ไอ้เหี้ยกูถ่ายไปนี่กูจะเอาลงได้ไหมวะเนี่ย แม่งอ้างอิงเชี่ยอะไรชิบหายหมด